สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาในหัวข้อ พลังงานทั้ง 7 วันเกิด อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์จะใช้หน้าไพ่กองนี้นะคะ ในการจะเช็คพลังงานคนทั้ง 7 วันเกิดว่าเป็นอย่างไรบ้าง ให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอาจารย์ จ้องมองไปที่หน้ากองไพ่ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วเรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะกองแรกนะคะ เป็นของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์สื่อได้สัมผัสได้ของคนวันจันทร์นะคะ เป็นพลังงานแห่งการฟื้นฟู เป็นพลังงานแห่งการเติบโต คนกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้รวดเร็ว ว่องไว แล้วก็รับรู้สิ่งต่างๆ ได้เก่ง ดวงชะตานะคะกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศก ดวงจิตภายในนะคะกำลังดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งที่ยิ่งใหญ่เข้ามาสู่ชีวิตตัวเอง จะมีงานล้นเหลือ จะมีงานมากขึ้น จิตภายในนะคะ จะมีความสมดุล มีการปรับสมดุลได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อน จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เป็นคนที่วางแผนการได้อย่างยาวไกล เป็นคนที่วางแผนระยะไกลได้เป็นอย่างดีนะคะ ให้ตัดความกังวลใจ ความลังเลใจ ออกไปให้ได้มากที่สุด ด้วยที่เป็นคนที่กว่าจะตัดสินใจอะไรได้ มีความละเอียดละออรอบคอบ คิดแล้วคิดอีก ตรองแล้วตรองอีก ก็เลยทำให้เกิดความลังเล ความไม่ค่อยมั่นใจเกิดขึ้น แต่คุณจะเป็นคนที่วางแผนอะไรได้อย่างชัดเจน แล้วก็แม่นยำ แล้วก็ถูกต้อง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะให้โชคลาภ การงานการเงินของคุณกำลังจะก้าวไกล กำลังจะก้าวกระโดด พลังงานคนกลุ่มนี้นะคะ เป็นคนอ่อนโยน โอบอ้อมอารี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นคนที่ ใครอยากอยู่ใกล้ชิด ใครอยากเข้าใกล้ เพราะคุณมีพลังงานดีๆ ดึงดูดผู้คนเหล่านั้น ให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆตัวคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นพลังงานของคนวันอังคารนะคะ เป็นพลังงานแห่งการถือกำเนิดเกิดใหม่ มีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ แล้วก็มีความอดทน เป็นคนที่วางตัวได้ดีในสังคม เป็นคนที่มองถึงอนาคต ทำอะไรเพื่ออนาคต ถ้าที่เคยผ่านมา ใครที่เคยตกทุกข์ได้ยาก นับจากนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบสม่ำเสมอ ในช่วงระยะเวลานี้ของคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ให้ตัดเรื่องความเครียด ความเสียอก ความเสียใจ ความผิดหวัง ความเบื่อหน่าย ความท้อแท้ ออกไปนะคะ คุณมีเกณฑ์ มีดวงได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจูน สนับสนุนเกื้อกูลจากผู้คนและก็ผู้ใหญ่ คุณจะทำอะไรได้สำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมาย แล้วก็ที่วางแผนไว้จะลุล่วงสำเร็จได้ด้วยดี คุณจะเป็นคนที่เป็นตัวตนตัวเองสูงมาก อาจารย์ขอให้คุณมีความแน่วแน่ แล้วก็ชัดเจนนะคะในตัวเอง คุณจะสามารถทลายปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณได้เป็นอย่างดี และคุณก็จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะกองนี้เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันพุธนะคะ พลังงานคนวันพุธนะคะ เป็นพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ความเป็นสิริมงคลกำลังจะเข้ามาสู่ตัวคุณ คุณจะมีความแข็งแรงทั้งกายและก็ใจ แต่อาจารย์อยากให้พยายามตัดความกังวลใจ ความเศร้าโศกเสียใจออกไปนะคะ เพื่อให้พลังงานดีๆเข้ามาแทนที่ ต่อไปนี้คุณจะมีความ มั่นอกมั่นใจ มีความ แน่วแน่แล้วก็ตั้งมั่นในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ชัดเจน คุณจะมีการวางแผน คุณจะมีการ พัฒนาทางด้านความคิดแล้วก็มีการปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น คุณมีเซนส์ เป็นของตัวเองอย่างดี จิตภายในของคุณนะคะ เป็นคนที่ละเอียดละออ แล้วก็เป็นจิตภายในที่ อบอุ่น บุญบารมีในอดีตนะคะ กำลังจะทำให้คุณนับจากนี้ช่วงเวลานี้คุณจะมีความโดดเด่นทางด้านการงานการเงินเป็นพิเศษ หยิบจับอะไรหยิบฉวยอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะมีเงินทอง หลั่งไหลเข้ามากระเป๋าอย่างไม่ขาดสาย เรื่องความรักต้องรอระยะเวลา อีกสักพักหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในช่วงนี้ ชะตาชีวิตพลังงานชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะมีโอกาสสมหวังสมความปรารถนาในสิ่งที่คุณ คาดหวังมุ่งหวังไว้ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์สิ่งที่คุณเคารพนับถือดูแลและก็ช่วยเหลืออยู่ในดวงชะตาของคุณ ทำอะไรขอให้ใช้สติ ในการคิดในการตรึกตรองในการแก้ไขปัญหาให้ดีนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นพลังงานที่มีบุญบารมีสูงส่ง เป็นคนที่สะสมสร้างสมบุญบารมีมาเยอะแล้วก็มากมายในอดีต เป็นคนที่จัดการอะไรสิ่งต่างๆได้เก่ง เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คน ให้ความ ช่วยเหลือให้การแนะนำให้การบอกกล่าวกับผู้คนโดยใช้คำพูดและวาจา เป็นคนที่จิตภายในนะคะเริ่มมีความสมดุล มากยิ่งขึ้น ชีวิตเนี่ยมีการต่อยอด ทำให้คุณเห็นช่องทางในการหาเงินหาทอง มีช่องทางในการดำเนินชีวิต มีช่องทางในการจะทำให้ตัวเองหลุดพ้นรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆได้เป็นอย่างดี คุณมีพลังงาน บวกอยู่ในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่ คิดอะไรทำอะไร จะต้อง นึกถึงผู้อื่นก่อนตัวเองเสมอๆ เป็นคนที่ชอบมีอิสระเสรีในการ ดำเนินชีวิต ในความคิด หรือทำอะไรต่างๆ คุณชอบความเป็นอิสระ สิ่งที่คุณหวังไว้คาดหวังไว้ตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิตกำลังจะเป็นของคุณ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับที่สูงขึ้น ชะตาชีวิตของคุณนับจากนี้จะเป็นชะตาชีวิตที่ เปิด สามารถที่จะเลือกทำหรือเลือก กระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำ แล้วก็จะมีผลตอบรับที่ดี ผลตอบแทนที่ดี แต่อาจารย์อยากให้ตัด ความ ฟุ้งซ่าน กังวลใจ เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำตรงนี้ออกไปนะคะ จะทำให้ชะตาชีวิตคุณสดใสและก็แจ่มใส แล้วก็สามารถคิดพัฒนา สิ่งต่างๆได้ดีขึ้น กองนี้เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นพลังงานที่มีความรอบคอบสูง เป็นพลังงานที่มีระเบียบแบบแผน ในชีวิต เป็นคนที่ตั้ง เป้าหมายในชีวิตได้อย่างชัดเจน เป็นคนที่ มีความคิดที่ แหวกแนว มีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น ชีวิตของคุณกำลังจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งนะคะของปีนี้ เป็นคนที่มองอะไรไกล มองถึงอนาคต มองถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คุณจะมีความรอบคอบ มีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตในการดำรงชีวิตเป็นอย่างสูง ในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังจะวิเคราะห์สถานการณ์ในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะให้มันพัฒนาขึ้น เพื่อต่อยอด ให้คุณ ไปต่อ เพื่อให้คุณมีโอกาส ก้าวไกลมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความชัดเจนแล้วก็ จะมีความ หนักแน่นมากขึ้นนับจากนี้ ในหลายๆคนในหลายๆท่านนะคะ อาจารย์กำลังจะมองเห็นถึงบางคนอาจจะได้รับโชคลาภ จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือค้ำจุนในดวงชะตา เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งที่เคารพนับถือกำลังจะส่งมอบพลังงานดีๆให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ การงานการเงินของคุณนับจากนี้จะโดดเด่นขึ้น จะมีช่องทางในการหาเงินหาทองได้มากขึ้น มีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่มากขึ้น มีโอกาสร่ำรวยมากขึ้น กองนี้เป็นพลังงานของคนวันเสาร์นะคะ พลังงานหน้าไพ่สื่อกับอาจารย์ว่าเป็นพลังงานแห่ง สมดุลในชีวิต เป็นพลังงานแห่งความมั่นคง ในชีวิต จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย จะมีความ แน่นอน รู้จุดเป้าหมาย รู้ถึงเป้าหมายในตัวเอง ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยสูญเสียการงานการเงิน หรือสูญเสียธุรกิจ การค้าการทำกำไรต่างๆ คุณได้รับการสูญเสียเกิดขึ้นในดวงชะตา แต่นับจากนี้ดวงชะตาของคุณปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น นับจากนี้คุณจะมีโอกาสดีๆ ในการพัฒนาตัวเอง ในการปรับปรุงตัวเองเพื่อให้ก้าวไปสู่ความที่เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น คุณมีการวางแผนที่ชัดเจนแน่นอน แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตคุณนับจากนี้ ต่อไปนี้ถึงเวลาแห่งการต่อยอด ถึงเวลาแห่งการเติบโต ถึงเวลาแห่งการเติบใหญ่ในชีวิตคุณ คุณคิดอะไรไว้ ปรารถนาอะไรไว้ จะเป็นจริงดังที่คุณนึกคิดแล้วก็ปรารถนา แต่ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะคะ ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ คนรอบๆข้างคุณกำลังจะ มาหยิบยื่นโอกาส มาหยิบยื่น สิ่งดีๆให้กับคุณ คุณมีดวงได้รับการอุปถัมภ์มากในระยะนี้ในช่วงนี้นะคะ ให้ตัดความลังเล ความกังวลใจ ความจุกจิกใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจออกไปให้หมด คุณจะเริ่มเห็นความชัดเจนในอนาคต คุณกำลังจะเห็นความสดใส ความ มองถึงเห็นเส้นทางใหม่ๆในชีวิตคุณ ชีวิตของคุณมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น เคราะห์กรรมหรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณล้มเหลวผิดหวัง กำลังจะออกไป กำลังจะหมดไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ พลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ พลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานแห่งความสำเร็จ มีเกณฑ์ในการตัดสินใจ หรือมีเกณฑ์ในการเลือก สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นณตอนนี้ ไม่ว่าจะเลือกชีวิตความเป็นอยู่ เลือกหน้าที่การงาน เลือกครอบครัว หรือเลือกความรักเกิดขึ้นในชีวิต คุณกำลังตัดสินใจในการเลือกบางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์รอบๆข้าง ตัวคุณณขณะนี้ คุณเริ่มมีความเป็นอิสระ มีความเป็นส่วนตัวของคุณมากขึ้น คุณเป็นคนที่วางแผนต่างๆได้เป็นอย่างดี คุณมีการวางแผนชีวิต วางแผน ครอบครัว วางแผนธุรกิจได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่เลือกอะไรที่เหมาะสมกับตัวเอง และก็เหมาะสมกับคนที่อยู่รอบๆข้าง ประสบการณ์ความสูญเสียความผิดหวังของคุณ ถือว่าเป็นบทเรียนที่สูง เป็นบทเรียนที่มีค่า ขอให้คุณจดจำมันไว้ สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ถือว่าเป็นโบนัส สิ่งที่ผิดหวังสูญเสีย ล้มเหลวต่างๆ ถือว่าให้มันเป็นบทเรียนกับชีวิต สอนเราให้เดินอย่างระมัดระวัง แล้วก็เดินอย่าง มีจุดหมายปลายทาง ดวงชะตาของคุณ มีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ความช่วยเหลือ คอยประคับประคอง คอยดูแลอยู่ คุณมีเกณฑ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นในดวงชะตา ปีนี้เป็นปีทองของคุณ คุณมีโอกาสดีๆในการหยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต คุณอาจจะมีโชคในการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ธุรกิจการงานของคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู จะเป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คน วันนี้ที่อาจารย์สื่อได้สัมผัสได้นะคะ เป็นพลังงานของบางคนบางท่านบางกลุ่ม ไม่ใช่พลังงานของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามารับชมรับฟังคลิปอาจารย์แล้วไม่ใช่พลังงานตัวเอง ให้ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอาจารย์ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรือง ความมั่งมี ขอให้ต่อยอดความดีต่อไป ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนึกคิดปรารถนาจงพลันสำเร็จ แก่คุณและครอบครัวคุณนะคะ พลังจิตคำทำนายอาจารย์กชกรในหัวข้อวันนี้อาจารย์ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ